สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้รายการ Flavor Time พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งเราจะไปพบกับรีสอร์ทติดริมแม่น้ำบางปะกง ท่ามกลางพันไม้นานาชนิดที่ร่มรื่นและเงียบสงบ อีกทั้งเรายังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูเพื่อสุขภาพ ที่รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ
Oh, please, please, please tell me white lies. Please tell.
You spend some time in the morning sun, but what goes up must come down. And you can feel the sunshine fading. And it's too soon, but you're stuck waiting.
Let's go to the beach, eat, let's go get
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Ozone Resort and Spa นะคะ ที่นี่ก็อยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รีสอร์ทของเราติดอยู่กับแม่น้ำบางปะกงเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของห้องพักนะคะ มีอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ไฮไลท์ของเราที่นี่เนี่ยก็จะเป็นบ่อหินภูเขาไฟนะคะ ที่เราจะลงไปแช่ตัวเพื่อขับสารพิษสารตกค้าง จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะพาท่านไปชมนะคะ
Chance if you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time.
ตรงที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่น มีดอกไม้ มีมุมที่ให้นั่งถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็เราก็จะตกแต่งด้วยสวนหินที่เป็นสวนน้ำตกนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้เวลาแบบนานมากในการเรียงหินแต่ละก้อนประมาณ 2 เดือนได้ถึงจะได้กำแพงน้ำตกออกมา แล้วก็ที่นี่เนี่ยตอนกลางวันก็จะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็จะมีลมพัดเย็นๆอย่างเงี้ยตลอด เพราะว่าต้นไม้เยอะ แล้วก็อยู่ตรงโค้งแม่น้ำพอดีค่ะ
Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop,
Blue Ozone Resort and Spa รีสอร์ทเพื่อสุขภาพที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง โดยมีการออกแบบและตกแต่งสไตล์บูติกรีสอร์ทที่นำบ้านไทยสมัยก่อนมาปรับเปลี่ยนให้เป็นรีสอร์ทสุดชิคริมแม่น้ำ แวดล้อมไปด้วยมวลหมู่แมกไม้นานาชนิด จึงให้ความรู้สึกร่มรื่น และรับลมเย็นๆจากแม่น้ำตลอดทั้งวัน เหมาะแก่การมาพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
On my body like a tattoo, like a tattoo, yeah. And now I'm feeling
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง deluxe นะคะ จะเป็นห้องไม้สักที่อยู่ชั้น 2 ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวนะคะ ไว้สำหรับรับประทานอาหารเช้านะคะ หรือว่าเหมาะสำหรับดินเนอร์ตอนกลางคืนนะคะ ใต้แสงเทียนชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ แล้วก็ในห้องพักเนี่ยเสน่ห์ของเขาก็จะอยู่ที่ชิงช้านะคะ จะเป็นชิงช้าที่นั่งเล่นในห้องพักได้ แล้วก็หลังคาที่จะสานด้วยหวายค่ะ
The only time is right now. It's right where you are. You don't need a vacation when there's nothing to escape from. Singing, ha la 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 la, ha la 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 la. Let's all sing, ha la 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 la, laying it down. Everything is sound. Let's sing to be happy.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง deluxe นะคะ ซึ่งเป็นโซนสวนนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ แล้วก็นอนได้หลายท่านนะคะ ส่วนห้องนี้เนี่ยเราก็จะมีโซฟานุ่มๆนะคะ ขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกค้านั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีหนังสือให้อ่านเล่น แล้วก็มีทีวีจอใหญ่มากๆเลยให้ลูกค้าได้ดูทีวีนะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยเราก็จะตกแต่งแบบใช้หินนะคะ ก็คือจะต่างจากห้องที่แล้วจะเป็นไม้ เพราะว่าเราอยู่ในโซนสวน หินเนี่ยเราก็จะใช้การเรียงจัดสีอะไรเงี้ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลย
So long. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, just somebody that I used to know. I used to know.
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง President Suite นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของ Blue Ozone นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็สามารถจุลูกค้าได้ถึง 6 ท่านนะคะ ราคานี้ก็จะอยู่ที่ 6,000 บาทต่อคืนรวมอาหารเช้า ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องนอน แล้วก็เป็นในส่วนของห้องรับแขกก็คือจะแยกห้องกันนะคะ
I'm tired of leaving, I'm done back dreaming with you. I sleep when you want me to. It's hard to breathe, but I love the things that you do, the things that you put me through. Now everything is exactly how it seems when I don't feel anything. Don't make a sound.
แล้วก็ห้องนี้เนี่ยนอกจากมีเตียงนอน มีชุดโซฟานั่งเล่น ก็จะมีเครื่องนวดนะคะ เป็นเก้าอี้นวดสามารถใช้บริการได้นะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าบางคนอยากเล่นเปียโน เราก็มีเปียโนให้ในห้องพักนะคะ แล้วก็เป็นทีวีจอใหญ่ 50 นิ้วค่ะ ส่วนเสน่ห์ของห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่มุมที่เป็นวิวแม่น้ำสามารถเห็นแม่น้ำได้ 180 องศาเลย หรือว่าบางทีท่านอยากจะรับบรรยากาศเป็นลมแม่น้ำก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ก็คือลมจะโกรกผ่านเข้ามาในห้องเย็นสบายค่ะ
Now in a poison cloud with the worst
Mistakes that I ever made. And I could run, we should dive into the sun. No, we don't need anyone. Your favorite
และห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Executive นะคะ จะเป็นห้อง Executive ริมน้ำ ขนาดของห้องเนี่ยเล็กกว่าห้อง President Suite นิดนึงนะคะ แต่ว่าห้องนอนกับห้องรับแขกเนี่ยก็จะแยกสัดส่วนกัน แล้วก็เราก็จะเห็นวิวแม่น้ำเหมือน President Suite บรรยากาศดีไม่แพ้กันนะคะ และในส่วนของห้องเนี่ยก็จะเป็นมีห้องครัวนะคะ ที่จะมีตู้เย็น มีกระติกน้ำร้อนเอาไว้ชงชากาแฟได้นะคะ
She is half your age, but I'm guessing that's the reason that
การตกแต่งของห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างไม้แล้วก็อิฐรวมกันได้อย่างลงตัว ก็สังเกตว่าถ้าเกิดในห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นเตียงไม้นะคะ ตัวผนังเนี่ยก็จะเป็นอิฐ คือจะเป็นอิฐที่จะเป็นทาสีขาวเพื่อเป็นความสว่างขึ้นนะคะ
Rumors. Bless your soul, you got your head in the clouds. You made a fool out of me, and boy, you're bringing me down.
แล้วก็สามารถเก็บหนังสือได้ตรงผนังกำแพงข้างบนด้วยอะค่ะ เป็นฝ้าข้างบนก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของห้องนี้อะค่ะ
Streets are soaked in the same stale liquor, and there's a cloud of doubt in my mind. I thought I saw a friend, I figured for a while that I wouldn't find. Was the golden glow of a distant city, you were just a silhouette. As the street lights flickered like shining mirrors, I called out, but you already left, yeah, you'd already left.
ค่ะนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของเรานะคะ จะเป็นบ่อหินภูเขาไฟที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเม็ดแร่ของเขาเนี่ย1เม็ดเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุประมาณ 30 กว่าชนิดนะคะ จะเป็นพวกเจอร์เมเนียม ซิลิก้า ทูมาลีนนะคะ ตรงนี้เวลาที่เราลงไปแช่ตัวในบ่อเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เราไม่ได้รวมกลบรวมตอนที่กำลังเกลี่ยนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าแช่นิ่งๆเนี่ยความร้อนก็จะประมาณ 50 กว่าองศาเซลเซียสนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษสารตกค้างนะคะ ก็คือเขาเนี่ยให้ FIR หรือว่า Far Infrared Ray นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้โมเลกุลของเหลวในร่างกายเนี่ยแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆๆๆๆนะคะ แล้วก็ขับออกมาจากรูขุมขน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ายาหรือว่าไขมันตัวเสียที่มันสะสมตามผนังหลอดเลือด ก็จะขับออกมาด้วยหลังจากขึ้นจากบ่อนะคะ คือจะเห็นเลยบางคนทานยาเยอะก็จะออกมาเป็นฟองๆนะคะ หรือว่าไขมันตัวเสียเยอะก็จะออกมาเป็นแพลอยอยู่เยอะๆอะค่ะ บางคนอาจจะแบบสูบบุหรี่จัดก็จะเป็นสีเทาๆอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่บางท่านนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้อย.แล้วนะคะ เป็นเครื่องมือแพทย์ แล้วก็อย่างคนที่เขาปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดหลังเรื้อรังอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้ นิ้วล็อก ก็ช่วยได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะช่วยคลายกล้ามเนื้อมัดลึกนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันของเราก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการสร้างไข้หลอกให้กับร่างกาย เหมือนหลอกเราว่าเนี่ยเราเป็นไข้อ่อนๆนะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขากระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมานะคะ อย่างคนที่มาลงเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเราจะลงบ่อยแค่ไหนแล้วแต่จุดประสงค์ อย่างบางคนที่เพิ่งให้คีโมมาหรือว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ กลุ่มลูกค้าเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีสารเคมีในร่างกายเนี่ยเยอะต้องมาขับออกบ่อยๆ อาจจะแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ หรือว่าถ้าคนปกติทั่วไปนะคะ เป็นแบบไม่ได้เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยก็มาแค่เดือนละครั้งก็พอนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราขับพวกสารพิษสารตกค้างพวกยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆขับออกไป หรือบางคนเนี่ยต้องการเป็นคอร์สลดน้ำหนักก็มีเหมือนกัน แต่ว่าก็มาอยู่ 5 วัน 4 คืนนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าลงครั้งหนึ่งเนี่ยแคลอรี่ที่เผาผลาญได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าแคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่ากับการวิ่งเหยาะๆประมาณ 10 กิโลเมตรเลยทีเดียว เขาเรียกว่าเป็น passive exercise เป็นการออกกำลังกายโดยที่เราไม่ต้องขยับกล้ามเนื้อนะคะ หัวใจเราก็จะเต้นเร็วขึ้นเหมือนเราวิ่งเลยอะค่ะ เหมือนประมาณ 120 พอประมาณ 120 ต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ การไหลเวียนเลือดก็จะดีขึ้นนะคะ ก็เลือดเนี่ยก็จะส่งผ่านออกซิเจนสารอาหารไปได้ทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นผิวพรรณของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเป็นผลพลอยได้นะคะ
So let me get it. You say you got it.
It's the cataracts.
You know I want it. So let me get it. You say you got it. What you gonna do with it? Tonight it's just me and you.
อย่างขั้นตอนที่เราจะลงไปแช่ตัวเนี่ยก่อนอื่นเลยแล้วก็ต้องถามประวัติลูกค้าก่อนนะคะเป็นแบบประวัติสุขภาพว่าเพิ่งผ่าตัดมาหรือเปล่านะคะเป็นโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าหรือว่าตั้งครรภ์ไหมเป็นประจำเดือนไหมเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือจะทำให้เขาลงบ่อไม่ได้นะคะเป็นข้อห้ามหลังจากเช็คประวัติสุขภาพเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ลูกค้าเปลี่ยนเสื้อนะคะแล้วก็วัดความดัน นะคะแล้วก็ดื่มน้ำประมาณแก้วหนึ่งเพราะว่าเราจะเสียเหงื่อเยอะมากเหมือนเราออกกำลังกายอะค่ะค่ะนี้เราก็จะปล่อยน้ำร้อนเนี่ยให้เข้ามาในบ่อก่อนเพื่อทำให้หินเขาร้อนนะคะเพื่อให้หินเก็บความร้อนได้แล้วก็สังเกตว่าน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำที่ใสๆนะคะ มันยังไม่มีคราบพวกคราบไขมันหรือคราบยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากขึ้นจากบ่อแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันว่าบางคนเนี่ยไขมันเยอะยาเยอะคราบพวกท็อกซินต่างๆอะค่ะจะลอยออกมา ตอนที่เราลงไปจุ่มอยู่ในบ่อเนี่ยไปแช่ตัวเนี่ยก็จะมีพนักงานค่อยๆกลบให้ก็คือเกลี่ยเริ่มกลบทรายเนี่ยเริ่มจากขาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราลงไปกลบเลยทันทีเนี่ยร่างกายจะปรับอุณหภูมิไม่ได้เพราะว่าเป็นความร้อนประมาณ50กว่าองศาเซลเซียสนะคะก็จะค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยพอเกลี่ยมิดจนถึงคอแล้วเนี่ยเราถึงจะเริ่มจับเวลาคือ10นาทีเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะคะ ระหว่าง10นาทีนั้นเนี่ยก็พยายามหายใจให้ช้าๆลึกๆนะคะผ่อนคลายให้เราไม่แบบตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเหมือนเราออกกำลังกายอะค่ะถ้าเกิดเราหายใจไม่ถูกเนี่ยเราก็จะรู้สึกเหนื่อยเร็วนะคะ ส่วนเวลา10นาทีนั้นเนี่ยพนักงานเขาก็จะมีตัวโคแพ็คอะค่ะประคบตรงหน้าผากเพื่อไม่ให้ร่างกายร้อนเกินไปนะคะแล้วก็จะมีการนวดศีรษะให้ด้วยนะคะ นวดศีรษะนี่ก็จะเรียกว่า Indian Head Massage นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็จะมีการเปิดเป็นเสียงเพลงเบาๆเป็นเสียงเพลงบำบัดนะคะแล้วก็เราก็ทำสมาธิอยู่ในบ่อหายใจช้าๆลึกๆนะคะอยู่ให้ได้อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เกิน8นาทีนะคะถึงจะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
Everybody say, yeah, please believe it, I'm undefeated. No one told me what I could be. Now I'm walking on air, what a feeling. I'm undefeated, undefeated tonight. What a
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาเข้าบริการตัวบ่อหินภูเขาไฟนี้นะคะก็ติดต่อทาง Blue Ozone ได้นะคะส่วนราคาเนี่ยต่อท่านครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะอันนี้เราก็จะมีเรื่องของมีน้ำผลไม้มีผลไม้เล็กๆน้อยๆให้ท่านด้วยอะค่ะ อยากให้ทุกท่านมาลงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการรักษาสุขภาพของท่านโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยก่อนแต่ว่าท่านดูแลสุขภาพก่อนที่เราจะเจ็บป่วยก่อนเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ
Before we disappear. Tell me now, do you wanna, I wanna dance like it was the last dance of my life. I wanna, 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 do you wanna dance like it was the last dance? Wait.
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it. If
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงริมน้ำนะคะที่มีไว้สำหรับลูกค้าแบบมานั่งพักผ่อนนะคะแล้วก็ทานอาหารเช้าที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นติดแม่น้ำเลยแล้วก็เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ
It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to.
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงแล้วก็จะลมสบายพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน
And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time. Maybe next year I'll have no time.
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสลัดที่เรียกว่าสลัดอายุยืนนะคะเป็นสลัดของเราที่จะมีส่วนผสมของอัลมอนด์นะคะมีลูกไพนัทนะคะมีราสเบอร์รี่มีเชอร์รี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองก็จะไม่มีพวกสารพิษสารตกค้างมียาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีนะคะก็คือผักนี่ก็คือขึ้นอยู่กับฤดูกาลที่ทาง Blue Ozone จะปลูกได้อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะทานกับเป็นน้ำสลัดนะคะน้ำสลัดเนี่ยก็จะทำมาจากฮันนี่มัสตาร์ดนะคะแล้วก็มีราดด้วยน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเนี่ยก็จะเป็นน้ำผึ้งจากพม่าเป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะแล้วก็มี apple cider ค่ะให้แบบเป็นความเปรี้ยวหวานลงตัวอยู่ในตัวสลัดนี้ค่ะ
Miami equals black mask, black gloves with a little bit of rope to tie.
อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราเรียกว่าปอเปี๊ยะสดนะคะ ก็คือจะห่อด้วยแป้งบางๆ แล้วก็ไส้เนี่ยก็เป็นไส้ปลากระพงแม่น้ำนะคะ หรือบางท่านเนี่ยไม่ชอบปลาก็เราก็จะมีกุ้งได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีผักเป็นประเภทเป็นเห็ดหอม แตงกวาถั่วงอกนะคะ ใบสะระแหน่ มีแครอทนะคะ เราก็จะทานคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้ม apple cider ค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆค่ะ
We have to go back in time.
นี่ก็จะเป็นของหวานที่เป็น signature ของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นไอศครีมโยเกิร์ต homemade อันนี้ของเราเนี่ยทำเองคิดค้นสูตรเองนะคะ จะไม่มีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับกล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยเราก็จะนำเข้าจากกัมพูชามานะคะ กล้วยนี้เขาก็จะเอามาบดบางๆนะคะ ให้เป็นแผ่น แล้วก็ก่อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะเอามาย่างบนกระทะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ กล้วยเขาก็จะบางๆกรอบๆแล้วก็ทานพร้อมกับไอศครีมค่ะ อร่อยลงตัวค่ะ
They can try if they want to. What pit saw's a bit raw. Took like jigsaw and built it all. Despite a big loss, I bet it all. Ain't fought blind.
สุดท้ายนี้เนี่ยก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็มาใช้บริการกับเรานะคะที่ Blue Ozone Resort and Spa นะคะที่บางคล้าฉะเชิงเทรานะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของห้องพัก หรือว่าจะเป็นตัวสปานะคะที่สามารถไปเช้าเย็นกลับก็ได้เป็นบ่อหินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่ริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีอาหารที่อร่อยเป็นอาหารสุขภาพนะคะให้ท่านด้วย แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจเรื่องของสัมมนานะคะ เป็นกลุ่มสัมมนาก็สามารถติดต่อได้หรือสำรองห้องพักได้นะคะ ที่เบอร์ 087 785 3980 ค่ะ หรือว่าทางFacebook นะคะที่ Blue Ozone Resort and Spa แล้วเราก็ยังมีเว็บไซต์ด้วยค่ะ ก็คือ www.blue- นะคะ ozone.com ค่ะ ส่วนท่านที่เดินทางมาเนี่ยก็ถ้ามาทางมอเตอร์เวย์นะคะ ก็มุ่งหน้ามาทางที่จะไปทางชลบุรีนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าฉะเชิงเทราตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่าอำเภอพนมสารคาม ให้เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆ จะเจอแยกบางค้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ก็ห่างจากสุวรรณภูมิประมาณ 45 นาทีก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมาสุดโอโซนกับเราที่นี่นะคะ Blue Zone Resort and Spa ค่ะ
Just so I can see you smile. Feel so far away.
หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพและติดริมแม่น้ำบางปะกง Blue Ozone Resort and Spa จะช่วยเติมเต็มการพักผ่อนของคุณให้สมบูรณ์แบบ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและอากาศที่บริสุทธิ์แบบเต็มปอด ห้องพักที่กว้างขวางและหลากหลาย ด้วยการบริการที่เป็นกันเองและประทับใจ อีกทั้งยังมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนานาชนิด ที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างแน่นอน รับชมรายการย้อนหลังได้ทั้ง YouTube และ Facebook FlavorsTime ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
And me. I traveled 1,000 miles just so I could see you smile. Feel so far away when you cry, 'cause home is in your eyes. I wanna be holding your hand in the sand by the time you sweet, where we used to be. Baby, you and me. I traveled 1,000 miles just so I could see you smile. Feel so far away when you cry, 'cause home is in your eyes.